Minecraft Alpha ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ part ที่ สอง ใน part นี้ผมก็ได้เจอกับ bedrock ที่วางเรียงกันสูงมาก กาลเวลาที่ผิดเพี้ยนจนน่ารำคาญ และเกมที่เล่นอยู่ดีๆก็หลุด หากท่านใดต้องการที่จะ donate เอาชื่อช่อง
อยากจะกรี๊ดยาวๆแต่แอนแอดแอนแอดแอดแอนแอด
TikTok ของท่านขึ้นหน้าจอผมเนี่ย สามารถ donate ได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์
รำคาญไอ้เชี่ย
TikTok ผมได้เลยนะครับ การ donate ของท่านเนี่ยจะปรากฏในคลิปถัดไปของผมแน่นอน
แอดแอดแอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมาย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอะไรนักหนาวะ
ต่อกันในเกม part ที่สองนะครับ ผมก็ได้เล่นตามปกตินะ ก็เอาไฟวางให้ทั่ว map นะ ตอนแรกก็กะว่าจะสร้างบ้านเพิ่มเลยครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เพราะเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องออกไปที่อื่นอยู่ดี
ที่ทำคลิปสนุกมากครับสร้างสรรค์ด้วย
ในระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยมันก็มืดมากนะครับผมนะ ผมแทบมองไม่เห็นอะไรเลย และผมก็ stream ไปด้วย คนดูก็ดูเยอะมากนะครับ ดูตั้งห้าคนเนี่ย ในระหว่างที่ผมกำลังเล่นไปเนี่ยก็มีการ donate อย่างต่อเนื่องนะครับมา
สวัสดีครับแบบแอดแอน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 แอนแอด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 แอน
ผมก็เลยกะจะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมาซะหน่อย แต่บังเอิญเกมมัน craft ได้แต่รั้วนะ ผมก็เลยต้อง craft ประตูแบบนี้มานะ เพราะว่ามัน craft ประตูรั้วไม่ได้ ผมก็เลยจะเซตหย่อหมูให้มันเข้าไปในรั้ว
I wonder if you know how they live in Tokyo if you
I wonder if you know how they live in Tokyo.
ระหว่างที่เล่นก็มีการ donate อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็ได้ออกผจญภัยจนมาเจอกับสิ่งสิ่งนี้ ผมก็เลยจะทำการต่อบล็อกขึ้นไปว่ามันสูงเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าผมต่อบล็อกขึ้นมาเนี่ยมันก็ต่อขึ้นไปไม่ได้อีกแล้วก็คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะ ผมก็ได้ทำการขุดบล็อก และทุกคนสังเกตฉากนี้ดีๆนะครับนะ ในระหว่างที่ผมเล่นเนี่ย
ถึงผมจะไม่หล่อขนมปังอร่อยมาก
ผมกำลังกะว่าจะ craft เรือออกไปไกลๆซะหน่อย หลังจากผมนั่งเรือไปสักระยะก็ได้เจอกับฟ้ามืดที่มันแบบสลับไปสลับมากับเช้าอย่างเงี้ยน่ารำคาญนะไฟดิโก้พระเจ้า และเหตุการณ์นี้แหละครับที่ผมกำลังจะ craft เรืออยู่เนี่ย ไปไปมาๆตัวละครผมมันเดินคนเดียวนะ นี่ผมปล่อยมือแล้วนะ มันก็ยังเดินอยู่นะครับนะ ผมก็เลยจะปล่อยดูว่าเออมันจะเดินไปไหน และเราก็ได้เห็นกันพร้อมหน้าทุกคนก็คือมันพามาที่ที่หนึ่งนะ เอาตรงๆตอนนั้นผมก็หลอนอยู่ ผมก็กะว่าเออมันคงแบบอาจจะเป็นแค่เกม bug อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่เล่นไปเล่นมาเกมหลุดเฉยเลยครับ เกมแบบหน้าจอมืดไปเลยสักพักหนึ่งแล้วค่อยเด้งกลับมาหน้าจอหลักของผมนะ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรหรือเล่นต่ออะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะครับ หากใครที่อยากดูคลิปผมแบบเต็มๆเนี่ยก็ไปอยู่ที่ YouTube นะครับนะ มี stream ด้วย อย่าลืมติดตามกันนะครับ